สวัสดีพี่น้อง แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง อยากใส่หยังก็ใส่ลงไปโลดพี่น้อง ของกินได้ก็กินพี่น้องเอ้ย นัวๆ พี่น้อง นัวๆ เด้อจ้า ข้าวเบือใส่ลงไปเลยพี่น้อง สิได้ข้นๆ แซ่บๆ นัวๆ แกงแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าอยากใส่หยังก็ใส่ลงไป แม่นุชนั่นมักหัวกุ้งพี่น้อง ก็เลยใส่หัวกุ้งนำ นี่เด้อพี่น้องเด้อ สิใส่แล้วเด้อ บัดนี้ใส่ผักเด้อพี่น้อง บกบวบ ยอดบกบวบ หมากกระเจี๊ยบ เห็ดพี่น้อง ใส่ลงไปเลย อันนี้เด้อพี่น้อง ผักขะแยงจ้า คนไทยเขาเอิ้นอีหยังน้อ คันไผฮู้ก็คอมเมนต์มาเด้อจ้าเด้อ ใส่ลงไปพี่น้อง หอมหอมพี่น้องเอ้ย ใครอยากกินเอาถ้วยมาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ จ้า แซ่บๆ